วิธีตั้งโปรแกรมเครื่องรดน้ำอัตโนมัติตั้งง่ายๆ ตั้งตามกันเลยนะเราจิ้มไปที่ time ก่อนเราจะตั้งเวลาปัจจุบันตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสอง นาทีจิ้มจนครบเลข สิบหก แล้วเรามาที่เซตหนึ่งครั้งตัวนาทีจะกระพริบเราก็ปรับให้ได้เป็น ยี่สิบสอง ตามเวลาปัจจุบันของเราบ้านพี่กี่โมงก็ตั้งตามนั้นกดเซตอีกหนึ่งครั้งจากนั้นให้ย้ายนิ้วมากดตรงโปรแกรมคือตัวกำหนดว่าจะให้รดน้ำกี่โมงมันสามารถเซตได้ถึง สิบหก โปรแกรมเอาแค่โปรแกรมเดียวพอโปรแกรมหนึ่งเราก็จิ้มเซตจากนั้นตั้งว่าจะให้เขารดน้ำตอนกี่โมงอ่ะหกโมงเช้าไล่จิ้มไปจนหกโมงแล้วเราก็กดเซตตัวนาทีเอาศูนย์ศูนย์เราก็ไม่ต้องทำอะไรกดเซตอีกครั้งหนึ่งมันจะกระพริบเลขหลักท้ายและอันนี้คือเวลาที่เราจะให้รดน้ำโอ้โหชั่วโมงนึงไม่ไหวเดี๋ยวเปลืองนะเราก็จิ้มเซตอีกครั้งหนึ่งมันจะกระพริบที่นาทีแล้วเราก็ตั้งเวลาไปว่าเราจะให้รดน้ำนานเท่าไหร่อันนี้ตั้งไว้สักสิบนาทีแล้วกันนะครับครบที่เราต้องการแล้วเราก็กดเซตอีกหนึ่งครั้งด้านซ้ายมือมันขึ้น สอง เอ็น ดี แปลว่าทุกสองวันจะรดน้ำครั้งหนึ่งไม่พอไม่พอตายหาพอดีเอาจิ้มลูกศรกดลงจนมันขึ้นตัวย่อของวันในปฏิทินนะครับ Monday Tuesday ครับวันจันทร์อังคารถึงวันอาทิตย์เราก็กดเซตไปเรื่อยๆกดเซตจนครบเจ็ดวันแปลว่าเราจะให้มันรดน้ำเจ็ดวันแค่นี้แหละเสร็จแล้วตอนนี้สี่โมงยี่สิบห้านาทีมันก็ยังไม่รดไงพอหกโมงเช้าน้ำมันก็รดอัตโนมัติเอาไปติดตั้งกับก๊อกน้ำก็ไขเข้าไปอย่าลืมปิดฝาด้านหน้านะเดี๋ยวน้ำเข้าไฟช็อต test เปิดน้ำดูน้ำไม่ไหลเห็นไหมหกโมงเช้ามันค่อยไหลไงเสียบสายสปริงเกิลเข้าไปเสร็จเรียบร้อยใช้ง่ายจิ้มตะกร้าไปเลยทุกคน